สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอ้ำทางช่องมินอาทีวีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมินอาจะมารีวิวเสื้อผ้าจาก Shein คือเนื่องจากทางเราอะเริ่มไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วทุกคนเพราะว่าใส่ไปใส่มาเสื้อผ้าฟิตค่ะออกกำลังกายแล้วหุ่นมันเปลี่ยนทุกคนแล้วแบบ คอบ่าไหล่แขนอกอะไรเงี้ยเหมือนจะบอกว่านมใหญ่ขึ้นก็กระไรอยู่ <laughs> อะไรประมาณนั้นซึ่งทำให้แบบ รูปร่างมันเปลี่ยนนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือแบบต้องเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะคะชุดชั้นใน เสื้อในก็คือเปลี่ยนหมดเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ ผลิตภัณฑ์ที่เราชื่นชอบออกมาก็คืออะไรที่มันเป็นแบบ oversize นิดๆเพราะว่ามันใส่สบายแล้วก็ไม่ปวดคอบ่าไหล่อะไรเงี้ยนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะเสื้อผ้าที่จะมารีวิวก็จะเป็นสไตล์แบบจริงๆมันเป็นสายฝอนะแต่เรารู้สึกว่าเราซื้อมาเป็นแบบ มินิมอลนิดนึงอะไรเงี้ยเป็นแบบสีค่อนข้างจะเรียบๆแล้วก็ใส่ง่ายนะทุกคน ก็เราได้กางเกงยีนมา1ตัวนะคะสำหรับการสั่งครั้งนี้นะคะแล้วก็ได้เดรสสีดำใส่ง่ายสบายๆมา1ตัวนะคะแล้วก็จะมี เสื้อเชิ้ตนะคะมี2ตัวนะคะแขนสั้นแล้วก็แขนยาวนะคะก็จะได้เป็นสีครีมอมกากีกากีนิดนึงทั้งคู่เลยนะคะทำไมถึงเลือกอันนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันใส่ง่ายนะคะแล้วก็สีครีมกำลังมาอะไรประมาณนี้แล้วก็จริงๆตัวนี้มันมีสีเดียวมันไม่มีสีให้เลือกทุกคนว่าตัวนี้มันมีสีขาวด้วยแต่เรารู้สึกว่าเราเบื่อเสื้อเชิ้ตขาว <laughs> เราก็เลยเอาสีนี้มาตัวนี้จะเป็น oversize แบบสุดๆเลยนะคะ 3XL ซึ่งน่าจะสามารถใส่กับน้องสาวได้ด้วย <laughs> คราวที่แล้วน้องสาวมานะคะแต่ว่าเสียดายไม่ได้ให้ลองนะคะแต่ไม่เป็นไร เผื่อน้องยืมไปถ่ายรูปนะคะใส่คู่กันน่ารักเพราะว่าน้องสาวเราเป็น jumbo size น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เราได้แว่นตากันแดดมา1อันนะคะก่อนอื่นเลยมารีวิวแว่นเลยดีกว่า แว่นนี้ก็ราคา ก็คือราคาหลักสิบหลักร้อยนะคะทุกคนเราเห็นนางแบบใส่คือนางแบบหน้าเฟี้ยวมากค่ะทุกคน โอ้โอ้ อันนี้แค่แว่นนะคะก็ชิคอยู่นะคะ แต่ว่าตรงที่มันชนคิ้วมันจะดูสงสงวยไปนิดนึงแต่ว่า โอเคดูไกลๆไม่เป็นไรค่ะดีค่ะ ลักษณะการบังแดดก็โอเคนะคะเป็นแว่นแฟชั่นถ่ายรูปได้อะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็ได้ชุดว่ายน้ำมา1ชุดนะคะก็คือตอนนี้ไม่ค่อยได้ ยังไม่ได้ทำแคมเปญเซ็กซี่นะคะทุกคนก็คือแบบว่าต้นสังกัดยังคิดอยู่ว่าแบบภาพลักษณ์จะออกมาประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบชุดว่ายน้ำที่มันมีขานะคะคิดว่าน่าจะไม่ได้ลองให้ดูเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะคะทุกคน เป็นแบบมันจะมีขานิดนึงเราจะแบบไม่รู้สึกว่ามันโป๊อะทุกคนมีขาเงี้ยใส่แล้วเรารู้สึกว่าแบบมั่นใจอะถ้ามันเว้าแล้วมันจะรู้สึกแบบ เซ็กซี่เกินไปอะต้องไปถ่ายวิวแล้วล่ะ <laughs> อะไรประมาณนั้นแต่เสื้อนี่เซ็กซี่อยู่นะแก เสื้อ โอ้ยมินอาจจะปรับเปลี่ยนใช่ไหมคะ ขออนุญาตทาบให้ดูนะคะ มันก็จะมีความแบบมาฮึบมาเหืออะไรนิดนึง <laughs> อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าได้ใส่ให้ลงถ่ายรูปลง IG นะคะ ไว้ไปติดตามกันนะคะทุกคน โอเคประมาณนี้ ฉันน่าจะใส่พอดีนะไซส์นี้ โอเค เดี๋ยวไปแอบลองคนเดียวไม่ลองให้ดู <laughs> L เป็นแบบเป็นผู้หญิงยุคกลางนะคะทุกคนเป็นแบบ Gen Y ตอนปลายๆนะคะ ก็จะมีความแบบ ที่บ้านก็จะหัวโบราณนิดนึงอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผู้ใหญ่ว่าแต่ว่าไปถ่าย IG ได้เพราะผู้ใหญ่ไม่เล่น IG <laughs> แล้วเราก็มีกระเป๋านะคะ กระเป๋า3ใบเลยจ้า สีเขียว สีชมพู แล้วก็สีขาวนะคะ อันนี้ก็จะแบบว่าใช้เป็น prop ถ่ายรูปได้อะไรประมาณนี้นะคะ ชุดเดรสกันก่อนเลยดีกว่านะคะ มาแล้วตัวเดรสนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าแหวกกลางอกนะคะ ค่อนข้างจะแบบคอกว้างเท่าที่คุณอยากให้มันกว้างนะคะ แล้วก็ความยาวเราว่ากำลังดีเลยนะ แต่ว่าทรงเนี่ยจะสวยมากถ้าอันนี้ขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึง แต่อันนี้เวก็คือทรงก็คือน่ารักแล้ว แล้วก็ถ้าไม่อยากให้มันโป๊เราก็จะเอาเข็มกลัดติดตรงนี้นะคะ ติดนิดนึงแหละ เพราะว่าเดี๋ยวแบบแหวกไปถึงไหนก็ไม่รู้ โอเค ประมาณนี้นะคะ สบายใจ แล้วก็แขนก็จะแบบพองๆเนี้ยทุกคน ก็เป็นทรงที่ใส่สบายนะ เขาจะมีซิปข้างให้ตรงนี้ ก็คือแบบ รู้สึกว่าก็ดีอะคุ้ม แล้วก็ตัวนี้ไม่มีซับในนะคะ แต่เนื่องจากมันเป็นสีเข้มเราก็จะไม่รู้สึกว่าบาง แต่ว่าก็จะรู้สึกว่าวิวนิดนึงนะ น่าจะมีซับในให้นิดนึง แต่ก็ anyway ราคานี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ถือว่า ชอบ <laughs> ระดับหนึ่ง แต่ว่ายังไม่ปัวมาก แต่ว่าชอบอยู่ เอาล่ะ ตัวต่อไปเราจะมารีวิวกางเกงยีนกันเลยนะคะ แล้วก็ กับเสื้อเชิ้ตแขนสั้นละกัน ให้มันเป็นแบบดู casual casual ก่อน ไปลองกันเลย จ้าจ้าก็จะออกมาเป็นลุคประมาณนี้นะคะทุกคน เสื้อกับกางเกง กางเกงนี่เราถือว่าโอเคเลยนะ ชอบ แต่ว่าทรงจะมีแบบความ นิดนึงอะนิดนึง แต่ก็ไม่น่าเกลียดอะ ถือว่าใส่แล้วสวย ใส่สบาย เอวหลวมด้วยแหละ เราผอมไปหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ความเอวสูงนะคะ ก็จะได้นิดนึง ถ้าจะดีอีกนิด ถ้ามันสูงอีกนิดนึงปิดสะดือ แต่ว่าเราอะสูง 170 ทุกคนมันจะแบบ หุ่นก็ประหลาดประหลาดไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะ <laughs> ก็จะแบบประมาณนี้ทุกคน ให้ดูกางเกงก่อนก็ทรงได้อยู่ อันนี้ยาว38นิ้วนะคะทุกคน ตัวเองสูงประมาณ170ต้องดึงนิดนึงเนาะหรือว่าเราต้องซื้อไซส์เล็กกว่านี้อีกไซส์หนึ่งวะมันถึงจะใส่สวยแต่ว่าเผื่ออ้วนไหม อันนี้เอว27นะคะแปลว่าฉันผอมลงแล้วเนี่ยคนดีใจ <laughs> อะไรของแก ลองไกลไปไหม โอเค แล้วก็เสื้อนะคะก็จะใหญ่หลวมโค้งสบายมากเลยแล้วก็โดยส่วนตัวคิดว่าเสื้อมันบางไปนิดนึงแต่ว่ามันเข้ากับอากาศเมืองไทยอะเราใส่ได้แต่ถ้าเป็นแบบเราอยู่บ้านนอกที่แบบเราต้องการความเรียบร้อยอะไรเงี้ยแม่ฉันน่าจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ฉันโอเคนะแล้วแบบเสื้อก็คือแบบเป็นทรงที่แบบใส่สบายมากๆเลยค่ะทุกคน อาจจะเอาไปแมทช์กับกางเกงขาสั้นก็ได้นะเสื้อตัวนี้ใส่สบายๆเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นขาสั้นให้ดู ตอนนี้นะคะเป็นขาสั้นแล้วก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ ลุคชิลหรือลุคอะไร นะฉันจะต้องการ ใส่เขียวกระเป๋าเขียวดูมีอะไรเพิ่มขึ้นมานิดนึงเป็น3สีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองอีกใบหนึ่งสีครีม มันจะซีดไปเลยไหมอันนี้คือซีดกว่าต้องมีสีสันนิดนึงเนาะกระเป๋าหลายๆใบไงทุกคนเอาไว้ mix and match แต่โดยส่วนตัวเราชอบใช้สีแบบสีครีมครีมมาง่ายๆไปได้ทุกโอกาสอะไรอย่างนี้ เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักนะตุ๊กตาบาร์บี้เลยแหละ ก็สรุป เปลี่ยนกระเป๋าเอาแบบเปลี่ยนลุคกันเนาะแต่ว่าไม่ให้เราเบื่อเอง <laughs> เราก็ใส่ชุดเดิมชุดโทนครีมเรียบๆง่ายๆอุ้ยน่ารักเลยอะ น่ารักมากอาจจะแบบ นั่นแหละทุกคนว่ามันเข้ากันไหม คือมันก็ต้องมี limit ในการสั่งเสื้อผ้าเนาะแต่เราก็คิดว่าเราเสื้อตัวนี้น่าจะใส่บ่อยเพราะว่าใส่สบายมากเลย อุ้ยอันนี้ผ้าดีอันนี้ชอบเลยอันนี้ผ้าดีมากเลยแล้วก็แบบการเย็บ cutting อะไรเงี้ยคือดีมากเลยทุกคน ดมกลิ่น ก็ไม่เหม็นนะ กลิ่นซีอิ๊วหน่อยๆ <laughs> ชอบดมกระเป๋า ใครเป็นบ้าง โอ้ภายในเอ้ยจะบอกว่าใบเนี้ยดีสุดเจ๋งสุดเลย cutting ดีอะไรดีมากเลยอะ ชอบแล้วก็แบบเบิบอะไรเฮ้ยดีใบเนี้ยเชียร์เลย ดีราคาเท่านี้นะ ราคาก็คือไม่หนีกันมากทุกคนหลักร้อย something เย็บดีดีไซน์ดีอะไรดีแล้วก็น้ำหนักเบาใช้สะดวกมากเลยอะใบเนี้ย โคตรชอบชอบที่สุดใน3ใบที่สั่งมาเลย <laughs> ชอบใบนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเสื้ออีกตัวหนึ่งกันดีกว่านะคะทุกคน เสื้ออีกตัวซึ่งคล้ายๆเสื้ออีกตัวผ้าเป็นยังไงตัวใหญ่มากเลย oversize นี่มาแล้วทุกคนโห ขนาด 3XL นะทุกคนอกยังแอบจะตึงอะแต่ว่ามัน ก็ยังไม่ได้ตึงนะเป็นคนแบบ เป็นอกไก่อะหาเสื้อใส่ยากมากจริงๆทุกคนแล้วก็ทรงสวยน่ารักเลยอะอะไรประมาณนี้ดูเซ็กซี่นิดๆด้วยใส่กับขาสั้นนะคะทุกคน จะประมาณนี้ ว้าวว้าว นี่ค่ะมาช้อปปิ้งหน้าปากซอยค่ะน่ารักชิคๆเก๋ๆ โอ้ที่สุดในคอลเลกชันเราชอบเสื้อตัวนี้มากที่สุดเลยค่ะทุกคนแล้วก็กระเป๋าใบนี้นะคะกางเกงยีนก็สวยนะชอบ แล้วก็เสื้อปกอ่ะก็คือแบบ ความที่นางปกใหญ่อ่ะทุกคนแล้วแบบเวลาเราถ่ายรูปใช่ป่ะเราก็จะกลายเป็นผู้หญิงแบบหน้าเล็กน่ารักอะไรเงี้ยกลายเป็นผู้หญิงน่ารักขึ้นมาทันทีทันใดนั่นเอง ประมาณนี้นะคะชอบมากเลยอ่ะคือปกเปิกไซส์อะไรได้หมดเลยตัวนี้ 3XL เป็น oversize แบบ love อะ love สุดๆผ้าก็จะแข็งๆผ้าก็จะได้ประมาณหนึ่งแต่เฮ้ยถือว่าประทับใจอันนี้มากเลยอะผ้า จะบอก <laughs> ถือว่าแข็งๆแล้วก็ได้อยู่นะอะไรอย่างนี้อันนี้ก็เดี๋ยวจะลองทำให้มันเป็นดูแบบพับแขนเนาะให้ดูเป็น casual เราจะต้องพับทำเป็นแบบ พับเซอร์เซอร์อะทุกคน ประมาณนี้ พับใหญ่ๆนะคะไม่พับเล็กโอเค ประมาณนี้ ลองเปลี่ยนกระเป๋าดู คือจะบอกว่าไม่ใช่ผู้หญิงแต่งตัวเก่งแต่จะทำแบรนด์เสื้อผ้านะจ๊ะ ได้อยู่นะคือประมาณไหนก็ได้อุ้ยสีชมพูก็คือน่ารักน่ารักกรุบกริบไปเลยอะ สีเขียวก็คือได้อยู่เห็นไหมมัน match ง่ายอะคือมัน match แล้วมันเข้ากันหมดเลยอะแต่ใบที่ชอบสุดคือใบนี้ทุกคนก็จะดูแบบติ่มๆซีดๆนิดนึงเพื่อนฉันด่าว่าฉันเป็นติ่ม <laughs> ต้องแต่งตัวให้มันมีสีสันบ้าง เพื่อนฉันว่าเพื่อนฉันปรารถนาดีเฉยๆ <laughs> เพื่อนฉันหาว่าฉันเป็นหญิงจืดเป็นติ่มนะคะต้อง มีความอะไรบ้างอันนี้สะพายเป็น cross body อ้าวฉันสะพายผิดข้าง ป้า โอเคประมาณนี้ก็จะดูมีสีสันมีอะไรขึ้นมานะคะ กลายเป็น อินฟลูเอนเซอร์ด้านการแต่งตัวไปแล้วหรอนะคะแล้วตอนนี้ก็คือทำแบรนด์เองส่วนหนึ่งก็แบบตัดเองใส่เอง test เองอะไรเงี้ยก็จะแบบใส่เสื้อผ้าที่แบรนด์ตัวเองตัดเพื่อเป็นการ test นะคะโอเค วันนี้ขายังตะเกียบอยู่นะคะ anyway พูดเหมือนคนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวจะแอบไปลองชุดว่ายน้ำคนเดียวนะไม่เอาให้ดู พูดเหมือนคนที่เป็น แต่ฉันว่าฉันลองกางเกงว่ายน้ำได้นะเดี๋ยวฉันลองกางเกงว่ายน้ำให้ดูดีกว่า ไหนแกจะปิดคลิปแล้ว กางเกงว่ายน้ำเป้ายิ้มเล็กน้อยค่ะทุกคนไม่ให้ดู โอเค เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดเลยนะคะค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ชอบสรุปชอบเสื้อตัวนี้ แล้วก็ชอบกระเป๋าใบนี้มาก ก็ตามไปตำกันได้ค่ะ ตามไปตำกันได้นะคะ ที่เว็บ SHEIN เลยค่ะ